สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิลักษ์จันทร์ขอนแก่นค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐิกาบุญคองค่ะ
ค่ะ พวกเรากลุ่มที่1นะคะ จากคลัสเตอร์ G6 คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชา TU100 ค่ะ หรือ พลเมืองกับการลงมือแก้ปัญหาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชุมชนทองแท้แล้วนะคะ ซึ่งชุมชนทองแท้ค่ะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับผักตบชวาค่ะ ซึ่งมีเป็นจำนวนที่มากเกินไปทำให้น้ำมันไหลไม่สะดวก แล้วก็เกิดกลิ่นเหม็นส่งผลรบกวนให้กับชาวบ้านนะคะ
ค่ะ และเราก็ได้ประสานงานกับทางชุมชน แล้วก็โครงการคลองสวยน้ำใสนะคะ ซึ่งเขาได้นำผักตบชวาขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ได้นำผักตบชวานั้นมาทำเป็นประโยชน์ โดยการทำเป็นน้ำหมักชีวภาพค่ะ เป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ
You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Oh. You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. Baby, now that we're right here standing face to face. You already know, already know, already know that you won. Oh, I know that dress is karma. You regret, yeah. You got me thinking about when you were, you got me thinking about when you were mine. Now I'm all up on you, what you expect, oh, baby. But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention.
สนุก สนุกแล้วก็ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ดีแล้วก็สนุกดีค่ะ ทำให้ปัญหาลดลงนะเพราะว่ามันผักตบชวานี่เราเป็นอะไรที่มันไม่ได้ประโยชน์แต่เรามาทำให้มันเป็นประโยชน์ โดยการทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพใช่ไหมมันก็จะได้ประโยชน์ขึ้นมาแล้วไอ้ผักตบมันก็จะได้ลดลงน้ำมันก็จะดีขึ้นน้ำก็จะใสสะอาดขึ้น
ก็น่าจะ ช่วยได้นะ ก็เห็น มันก็ลดไปเยอะอะนะ
And now I'm all up on you, what you expect. But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm Never getting over you, over you.
ผมว่าดีมากๆเลยเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
วัชพืชในชายคลองในริมคลองเราก็มีผักตบพยวาสามารถขายได้เอาไปขายที่เนี่ยที่กองทุนชุมชนเรามี
สร้างรายได้ชุมชน
ใช่สร้างรายได้ชุมชน ในอนาคตถ้าผักตบหมดมันก็ต้องมีวิธีการเนาะในกลุ่มของเราก็มีพวกเศษอาหารใช่ไหมล่ะ พวกผักพวกแตงโมพวกอะไรที่เรามาทำมาในครัวเรือนเนี่ยเราก็แยกซะแยกขยะ